สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องสกายแคทน้องก็ลองคลิปนะ วันนี้เราก็จะมาสอนตัดฉากเขียวแบบนี้เนาะ นี่แบบนี้นะ นี่เป็นแบบนี้นะ สอนตัดฉากเขียว อันดับแรกกดไปที่โปรเจกต์ใหม่ กดสล็อตวิดีโอตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาอันนี้เลือกมาหนึ่งอัน แล้วเสร็จแล้วก็กดไปที่แคนวาสนะ เสร็จแล้วก็พื้นหลัง แล้วก็เอาเป็นพื้นหลังอะไรก็ได้เนาะ อันนี้เราเลือกเป็นอันนี้นะ เสร็จแล้วก็กดไปที่โอลิเวอร์นะ เพิ่มโอลิเวอร์ แล้วเอารูปภาพที่ตัวเองอยากได้มาหนึ่ง แต่ต้องเป็นฉากเขียวเท่านั้นนะ ถึงจะตัดได้ โอเคไหม นี่ฉากเขียวแบบนี้นะ แล้วก็กดเพิ่ม พอได้เพิ่มปุ๊บก็เสร็จแล้วก็ขยายให้เต็ม ต้องขยายให้เต็มนะ ไม่งั้นมันไม่ได้ เสร็จแล้วก็กดย้อนหลังไปก่อน แล้วก็กดแก้ไขใหม่ กดไปที่ chroma key นะ นี่ chroma key กดไปปุ๊บ ก็กดอันนี้ไปที่สีเขียว แล้วมันก็จะได้ นี่เสร็จแล้วก็กดเลื่อนไปที่ตรงสีเขียวนะ แล้วเสร็จแล้วก็กดไปที่ความเข้ม เลื่อนให้เต็ม มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ ความเงาก็ให้เต็มเรื่อยเลย มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะ นี่ เสร็จแล้วเราก็เคลื่อนย้ายตัวละครได้ตามที่ต้องการเลย นี่ แค่นี้ก็ตัดฉากเขียวได้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปกันเลย พอทำคลิปนี้เสร็จนะ การตัดฉากเขียว อันนี้ก็เป็นตัดฉากเขียวใน CapCut หลังจากตัดฉากเขียวใน KineMaster อันนี้มาตัดใน CapCut แทนนะ เพราะใน CapCut มันอาจจะดูง่ายกว่านะ งั้นก็คงจะหมดเวลาแล้ว งั้นก็บ๊ายบายละบ๊าย